คุณว่าจริงไหม ความสำเร็จของผู้ชายจะมีผู้หญิงอยู่เบื้องหลังตลอด จากกรณีศึกษากรณีนี้เอง คนที่ทำงานประจำคนที่ทำงานอย่างต่อเนื่อง เมื่อมีวันหยุด เขาอยากจะพาภรรยาของเขาพาคนที่เขารักไปเที่ยวไปพักผ่อนเพื่อที่จะอยู่ด้วยกัน และครั้งนี้เองเขาก็พาภรรยาไปเที่ยวที่ฟาร์มจระเข้แห่งหนึ่ง ไปดูการแสดงจระเข้โชว์ และมีพิธีกรภาคสนามประกาศว่าสำหรับผู้ที่รับการแสดงโชว์ในวันนี้ คุณมีสิทธิ์ลุ้นรางวัล1 ล้านบาท เพียงแค่คุณว่ายน้ำข้ามบ่อจระเข้ไปอีกฝั่งหนึ่งให้ได้เท่านั้นเอง บรรยากาศตรงนั้นเงียบลงขึ้นมาทันที และสิ้นเสียงประกาศนั้นไม่นาน มีเสียงดังตุ้มขึ้นมา ทุกสายตามองไปที่เสียงนั้นเป็นสายตาเดียวกัน ปรากฏว่ามีผู้ชายคนหนึ่งกระโดดลงไปที่บ่อจระเข้และกำลังว่ายน้ำอย่างไม่คิดชีวิตท่ามกลางจระเข้ที่กำลังกระโจนเข้าไปหาผู้ชายคนนั้นเอง ไม่ว่าเป็นบารมีคุณพระช่วยหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรก็ตามทำให้เขาสามารถที่จะขึ้นมาอีกฝั่งได้อย่างปลอดภัย แล้วเขาก็สามารถที่จะรับรางวัล1 ล้านบาท จากการว่ายน้ำข้ามฝั่งไปได้ เมื่อเขาพาภรรยากลับบ้าน ทุกคนต่างมาร่วมแสดงความยินดีกับเขาว่า เขาเป็นคนที่เก่ง เขาเป็นคนที่มีความสามารถ เขาเป็นคนที่กล้าหาญมากที่สามารถทำอย่างนี้และได้เงินรางวัลกลับมา เขาเองรู้สึกอึดอั้นตันใจมาก เขาบอกว่าผมไม่รู้แต่ไม่รู้ว่าตอนนั้นน่ะใครถีบผมลงไป แล้วในขณะนั้นเอง ภรรยาของเขาก็แอบยิ้มอยู่ในมุมข้างๆข้างๆเขานั่นแหละครับ เนี่ยแหละครับ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความสำเร็จของผู้ชายจะมีผู้หญิงอยู่เบื้องหลังเราเสมอ เพราะฉะนั้นท่านดูให้ดีนะครับว่าผู้หญิงที่อยู่รอบข้างของท่านนะครับ เป็นผู้ที่สนับสนุนท่านในรูปแบบไหน ช่วยพิจารณาตัวเองก็แล้วกัน สวัสดีครับ